เอ่อสวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้ผมฟิตี้สตรีมจะมา cast เกม Alice Mare ใน part ที่ หก นะฮะ ซึ่งใน part นี้เราจะดำเนินเรื่องเกี่ยวของเอ่อหนูน้อยหมวกแดงนะ ซึ่ง เราก็ได้ใครวะ เดี๋ยวนะ เชลซี โอเคเชลซีนะเธอชื่อเชลซีใช่ไหม You're Chelsea yeah ซึ่งในครั้งนี้ผมได้ถอดตัว กรองลมของไมค์ออกนะ คือมันเป็นฟองน้ำอ่ะ เออ เรียกว่าฟองน้ำดีกว่าไม่เรียกกรองลมนะ มันชื่อแปลกๆ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันคืออะไร ไอ้กระพริบกระพริบนี่คืออะไร มันคืออะไร What the what is this alternate อ๋อ เป็นโน้ตป่ะ เออ เออ กระตุกนิดนิดนั่นแหละเพราะตอนนี้ผม render โอ้ย กระตุก ผมกำลัง render เอ่อ โปรเจกต์ใหม่อยู่นะ ซึ่ง Minecraft อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่โปรเจกต์ใหม่ มันคือ Minecraft What kind of vegetable are taste รู้สึกไงกับผักพวกนี้เนี่ย เออ กระตุก กระตุก แล้วก็หุ่นไลกา คือผมได้ไอเทมอะไรมา โน้ตสครับ แล้วก็ Sharp of เอ X อะไรก็ไม่รู้อะ save เป็น part ที่หกนะ โอเค โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง โอเค เอ่อ โอเค มันเสร็จแล้ว ผมก็ปิดไป นะ โอเค ก็เล่นกันต่อนะเนื่องเสียงมันจะหายนะ เวลาผมเข้าไปดูอะไรเงี้ย เอ้า แล้วมันก็ติดเลย เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอเค กระตุกโคตรแล้วเมื่อกี้ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมรอบนี้ผมแบบ เสียงไม่ค่อยจะ เอ่อ แบบว่าไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่ คือแบบ ปวดหัวเล็กน้อยนะ ตอนนี้ ฝนตกด้วย เอ่อ we are outside อ่า ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้ว but now what เอ่อ แต่ว่าต้องตอนนี้เลยเหรอ ตอนนี้เราออกมาข้างนอก แต่ว่าต้องตอนนี้เลยเหรอ เออ โอ้ that ใช่แล้ว before you came Ellen ก่อนที่เธอจะมา เอเลน ฉันเห็นอาจารย์ เอาเหรอ เฮ้ย อาจารย์มาทำอะไรแถวนี้ He said not เถอะ เขาบอกกับฉันว่าอย่าออกไปข้างนอก แต่ว่า I broke my แต่ว่าฉันทำอะไร ฉันผิดสัญญาแล้ว อืม look for him อย่างนั้นเหรอ เธอ เธอเห็นเขางั้นเหรอ look for him เห็นด้วยกับเขางั้นเหรอ เอิ่ม let's go แล้วเราไปหาคุณยายไปที่บ้านคุณยายกันเถอะ โอเค ไปหาคุณยายที่บ้าน โอ้เดี๋ยว Can we ฉัน พิก ฉันเก็บดอก ขอเก็บดอกไม้ก่อนได้ไหม โอเค เก็บดอกไม้ก็เก็บ เก็บ เก็บ ไอ้ดอกไม้เวน ให้ฉันเก็บซะดีๆ โอเค เดี๋ยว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  save ก่อน ตัวอะไรอ่ะ I wanna play nerd nerdtris nerd nerd เอ่อ new new terrorist new terrorist เขาเรียกอย่างนี้มา new terrorist new terrorist นะก็เออโอเค อีกแล้วเหรอ Tetris อีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร มันคือ Tetris อีกแล้วเหรอ คือมันคือ Tetris อีกแล้ว ผมเกลียด Tetris เสียเหลือเกิน เออ ผมตอบผิด ให้ตายเถอะ damn it อ๋อมาแบบนี้ก็ง่ายหน่อย โอ้ Tetris ตัวนี้ง่ายอยู่ แงะอ่า เห็นไหม บอกแล้วมันอันนี้มันค่อนข้างจะง่าย นิดนึงมั้ง อ๋อ มันจะมาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย ตกลง ผมเกลียด Tetris บอกแล้ว ผมไม่เก่ง Tetris New Tetris นะ ผมเกลียด Tetris บอกแล้ว ผมเกลียดเกมอย่างนี้ ผมไม่ให้เกมอย่างนี้ซะเลย จริงๆ เออ ได้ไปแล้ว ไงดีวะเนี่ย โอเค แปะๆตรงนี้แล้วกัน อืม จะยัดใส่ตรงนี้ก็ไม่ได้ ยังไงดีวะ ให้ตายเถอะ แล้วแกเพิ่งมาในตอนนี้ฟะ ได้ โอเค ตรงนี้ โอเค มันไม่ได้อะ มันไม่ได้อะ โอเค ตรงนี้ได้แล้ว ปึ๊บ นั่นไง อืม เสียบไป ไม่ได้แยะ อะไรวะ โอเค ตรง ตรงนี้ อ่ะ เสียบ โอเค ใจเย็นนะ ใจเย็น ค่อยๆคิดไปนะ ตรงนี้ แต่ตอนนี้ผมเสียบอะไรได้เสียบไปก่อนเลยอะ ปึ๊บ โอเค เปิบ เสียบอะไรได้กูเสียบก่อนละตอนเนี้ย จังหวะนี้ผมเสียบอะไรได้เสียบหมดอะ ไม่ มันไม่มีสามช่อง มันมีแค่สองช่อง ให้ตายเถอะ นี่ตกลงจะบีบผมไม่ได้ใช่ไหม โอเค What the fuck แล้วมันก็มาเป็นอันนี้ คือ trick การเล่น Tetris มันต้องดูบล็อกต่อไปด้วยใช่ไหมว่ามันจะมาอะไร โอเค ผมไม่รู้ว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็น ผมโง่ ผมโง่กว่าที่คุณคิด มาเป็นอันนี้อีกอะ เสียบไม่ดีเนี่ย โอ้ย damn it โอเค มึงมาเรื่อยๆเลย อ่ะ กูต่อด้วยเนี่ย ให้ต่อเลยเนี่ย เออ โอเค game over game over level สอง โอ้โห นี่เลเวลสองเหรอเนี่ย แล้วนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย โอเค เก็บ โอเค ขอบใจ ฉันชอบดอกไม้ที่นี่มากเลย เอ่อ to tell to tell the the truth I'm told not to pick them แต่ความ คือความจริงแล้วฉันไม่ควรจะเก็บดอกไม้ที่นี่หรอกนะ but I just a dream so แต่ว่าที่นี่เป็นฝัน เท่านั้น เราไปหาคุณยายกันเถอะ เออ strand ahead from here อยู่ มันค่อนข้างจะไกลจากที่นี่มากอะอะไรประมาณนี้ปะ โอเค แล้วก็ไปกันขอ save ก่อน สักครู่ โอเค เออ เดี๋ยวนะ ผมควรจะทำอะไรเนี่ยตอนนี้ ผมควรจะลงไปเลยใช่ปะ โอเค ก็ทำตามที่มันน่าจะทำได้ เออ ฮึ no bridge no bridge no bridge ไม่มีกำแพงกั้น แต่ว่าทำไมตอนนี้เราถึง ไปบ้านของคุณยายไม่ได้ล่ะ โอ้ หัวฉันหมุนไปหมดแล้ว เออ อิสอิสแจมันติดอย่างนั้นเหรอ ฮะ Hello สวัสดี อลิส และอลิส ใครวะตกลงใครเป็นอลิสกันแน่เลยผมยังไม่รู้เลยเนี่ย เออ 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 หือ เออ don't stare too hard it's deadly you know stare too hard stare เหรอ stare แปลว่าอะไรวะ แปลแป๊บ ขอแปลแป๊บ โอ้ย stare stare เออ stare แปลว่าภาษาอิตาลีเหรอ the fuck แปลว่า stay ซึ่งแปลภาษาไทยว่าพัก เอ่อ too hard is daily เธอไม่ได้พัก เธอไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่นี่ แต่เธอตายอยู่ที่นี่ใช่ไหม เธอรู้ไหมฮะ What ล้อเล่นนะ ฉันก็ฉันมันไม่จริงหรอก เออ so you wanna cross the river เธออยากจะ พวกนายอยากจะ พวกเธออยากจะข้ามแม่น้ำบี้ไปใช่ไหม So you over ฉันสามารถทำพาเธอไปได้นะ Not อันนี้ไม่ได้โกหกหรอกนะ but it can gonna be free แต่ฉันไม่ได้ทำให้ฟรีๆหรอกนะ เออ Just a game ฉันมี ฉันมีเกมเล็กๆ ให้พวกเธอเล่นนะนะ ว่าไง อยากจะเล่นหรือเปล่าล่ะ เออ ผมแปลมั่วนะนี่แบบคือแบบตามความรู้สึก <laughs> As you can see เธอเห็นสามของสามสิ่งตรงนี้ไหม มันมีทั้งหมาป่า แกะ แล้วก็ แคป cabbage หัวผักกาดปะ cabbage เดี๋ยวนะ Cabbage กระหล่ำปลีโอเค โอเค มีทั้งหมาป่า แกะแล้วก็กระหล่ำปลี You wanna row your boat use the imagination to get L M onto the overshow You wanna row your boat use the imagination row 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 แปลบ่อยนะ part นี้รู้สึกแถว เอ่อ เรียงแถวอยู่บนเรือ จงใช้ อ๋อ จงเอามันมาเรียงไว้บนเรือ และลองจินตนาการดูว่าอะไรควรจะมาก่อนหลังปะ Shape there are a proper cost condition one you can only มีแค่โอกาสเดียวเหรอ ทำได้คือสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวไม่งั้นถ้าผิดก็คือตายโอเคใช่ไหมสองอ๋อไม่ใช่สอง you believe sheep alone สองอ๋อเป็นกฎก็คือ อ๋อ อันนี้อันนี้เคยเคยเล่นอยู่ ก็คือให้เราเอาจัดลำดับว่าเราควรจะเอาอะไรไว้ใช่ไหม คือ ถ้าเราเอาแกะไว้บนเรือก่อน ก็จะ เออแกะไว้บนเรือก่อน ก็จะเหลือหมาป่ากับกระหล่ำปลีที่เหลือไว้อยู่บนฝั่ง ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกที่เอาหมาป่าขึ้นบนเรือไป คือไอ้แกะ เออมาแกะก็จะถูกหมาป่ากินนะตอนที่เราไปเอาผักกาดโอเค ก็ ก็อย่างนี้แหละ ผมก็นึกออกแล้ว ค่อนข้างอยู่ ค่อนข้างจะยาก จังหวะแรกให้เอาแกะขึ้นไปก่อนนะแบะชิปอ่าแกะนั้น แกะนั้นมี เออว่าไงดี จะแปลไงดี แกะ แกะน้อยสีขาวและนุ่มนิ่ม และหิวโหย ชับชับ ชับชับโอเค หืม <laughs> โอ้ He's scruffy and warm ดูตัวใหญ่แล้วอุ่นจัง เอาอะไรก่อนเด น้ำมันดูลึกมากจริงๆเอ่อฉันคิดว่าเรา Can the creepy cat ripple เราควรจะตอบคำถามของคุณ คุณแมวคุณคุณแมวคนนั้นนะ เออ แล้วกฎมันว่าไงล่ะ Oh you can only carry blah blah ก็โอเคกฎมันก็ save ก่อนเลย กลัวว่าแผนที่ผมคิดไว้มันจะไม่ได้ไง บะ โอ้ ทำได้แล้วเหรอ ตอบคำถามฉันมาสิ เออผมเอา ต้องตอบยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม เอานี่ตกลงผมทำไงได้วะเนี่ย คือผมสามารถตอบยังไงได้ คือมัน มันมีหลายคำตอบจริงๆ โอเคผมเอาแกะขึ้นก่อนคือสอง แล้วก็ เออก็เหลือใช่ไหม เออเอาหมาป่า ขึ้น เอาแกะลง ก็จะเหลือหมาป่าตัวเดียวแล้วก็กระหล่ำปีขึ้นแล้วแกะมา ใช่ไหม นบผิดเฮีย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ผมควรจะทำไงเนี่ย ขอหาคำตอบก่อนสักครู่เลยแล้วกัน โอเคผมไปเห็นมาว่ามันมีอีกมินิเกมหนึ่งซึ่งเป็นการเด็ดดอกไม้นะ อ่า เอาเลยเหรออ๋อเสียงเสียงเสียงดวงด้วยอ่าดอกไม้อ๋อเป็นการเด็ดดอกไม้เล่นนั่นเอง โอเคเรามาเด็ดดอกไม้กันเถอะเริ่มเล่นกัน เลยครับอ๋อเราจะเริ่มจากหมายเลขอะไรก่อนเหรอ Right flower middle flower left flower โอเคผมกลาง เอ่ม มีความสุขไม่มีความสุขมีความสุขไม่มีความสุขมีความสุขจุดจุด มีความสุขเย้ อ้าวน่ารัก <laughs> จะละลายแล้ว แล้วเชลซีน่ารักโคตรอ่ะจริงๆผมชอบนะ เย้ใช่ I'm sure ฉันฉันมั่นใจแหละว่าเราจะมีความสุขแน่นอนล่ะไอเลน อ่าแต่ฉัน ไม่ชัวร์สักเท่าไหร่หรอกนะ ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ว่าเราจะมีแต่ความสุขวิวไหม เออเพราะฉันไม่ many so many friends ฉันไม่ค่อยจะมีเพื่อนสักเท่าไหร่หรอกนะอะไรประมาณนี้ป่ะ ซันยูเวลา พี่เกียรติแปลครับ แล้วไอ้รหัสไอ้เนี่ยคือมันอะไร เดี๋ยวนะ สักครู่หนึ่งอีกรอบ โอเค ผมไปหาคำตอบมาแล้ว คือมันจะต้องการคำตอบที่แบบว่าเราควรจะใช้กี่รอบในการจะพาพวกไอ้สามตัวเนี้ยไอ้สัตว์ไอ้หมาป่าแกะแล้วก็ผักกาดเนี่ย คือไป คือไปส่งฝั่งนู้นอะกี่รอบโดยต้องเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดเลยนะ คือต้องใช้รอบให้น้อยที่สุด ซึ่งลองนับดูก็ ถ้าเราเริ่มในการเอา เอ่อ แกะไปส่งฝั่งนู้น ไม่ได้ดิ มันไม่ใช่ไม่ใช่ แกะก่อนไม่ได้ เออเดี๋ยวนะ ผมขอคิดก่อน เดี๋ยวนะ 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 อืม แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ นี่ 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 ครั้งแรกเราเอาแกะส่งปั๊บ แล้วรอบที่หนึ่งนะ แล้วก็กลับมารอบที่สอง กลับมารอบที่สอง เราก็เอา เออยังไงอะเดี๋ยวผมนึกอะไรเมื่อกี้ได้นะ กลับมาปุ๊บ เราก็เอาอะไรไปด้วย อ่าอ๋อใช่ กลับมาปุ๊บ เราก็เอาหมาป่า เราก็เอาหมาป่ากลับ เอ้ย เข้ามาเป็นรอบที่สาม แล้วเราก็เอาแกะกลับมาเป็นรอบที่สี่ เอาผักกาดไปเป็นรอบที่ห้า เอามาวาง แล้วก็กลับมาเป็นรอบที่หก แล้วก็เอาแกะกลับไปอีกทีเป็นรอบที่เจ็ด เจ็ดรอบ ครับ คำตอบคือเจ็ดรอบ โอเค ผมได้คำตอบแล้วคือเจ็ด เย้ ถูก เป็นไงบ้างล่ะ โอเค แล้วฉันจะทำตามที่พวกเธอสัญญานะ ฉันสัญญา โอเค หลับตาลงนะ เย้ แล้วก็มาถึงที่ไหนก็ไม่รู้ Looks like the outer shore รู้สึกเราจะออกมาจากนอกพื้นที่แล้วนะ เอ่อ you notice there a scarf in your hand มีเหมือนเศษกระดาษอยู่ในมือฮะเอเลนหวัดดี ไม่ได้เจอรูปร่างนายตั้งนานนะ อะไร Note scarf เป็นเศษกระดาษ Don't stay for from the past I want you self ฉัน ฉันจะปกป้องเธอเอง What I was sure กันปาบลาเดี๋ยวมาสักครู่ ออกไปเก็บผ้าเมื่อกี้ <laughs> นะฮะ อืม ลืมไปว่ามีตากผ้าไว้อยู่นิดหน่อยอ่ะ แค่เสื้อตัวเดียว <laughs> ไม่รู้ตากทำไม นะฮะ เอ่อ grab เอ่อ but I sure grandpa will be glad ว่า blah so I pick a flower or two ฉันจะเก็บดอกไม้หนึ่งหรือสอง Alice Maker เป็นคนคุณยายเขาเป็นเอ่ออะไรวะหมอ เออเป็นเพเป็นเหมือนหมออะอาชิมิตอะเพเออทำยา โอเค อืม Your space out what wrong เกิดมีอะไรผิดปกติอย่างนั้นเหรอ เอ่อ it's right here ที่นี่ก็ดูปกติดีนะ บ้านของคุณยายไปกันเถอะ หืม I wonder if mother okay ฉันหวังว่าคุณแม่จะปลอดภัยนะ She always be เธอกำลังป่วยลงอยู่ทุกวันทุกวันแต่แต่คุณย่าได้พูดกับฉันว่า เอ่อมันจะต้อง มันจะต้องจบลงได้ดีคือแบบอะไรวะมันจะต้องดีขึ้นนะอะไรประมาณนี้ เอ่อสักสักวันหนึ่ง she won't take she won't wake up she won't talk with me ever again สัก สักวันหนึ่งเธอจะเธอจะไม่ตื่นขึ้นมาและเธอจะไม่สสามารถพูดคุยกับฉันได้อีกอ้าวก็คือตายนั่นเองแม่ตายโอเคโอ้โทษขอโทษ When I think about that พอฉันนึกอย่างนั้นแล้ว ฉันก็ร้องไห้ คุณพ่อ saw red is คุณพ่อนั้น เต็มไปด้วยสีแดง ฉันกลัวมากเลย เอเลน เอ่อ is there someone you want to protect ไม่ว่าเอเลน ไม่ว่าที่ไหน เธอจะปกป้องฉันใช่ไหม เอ่อ there there is not ทุกที่ โอเค ผมตอบไป ฉันรู้ เหมือนกับ can make เอ่อ that can make you stronger ประ ประมาณว่ามันทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม ไปกันเถอะ ที่นี่หนาวมากเลย and kind of แล้วมันดูน่ากลัวมากด้วย โอเค ก็ part นี้ขอจะผมขอจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ โอเคเนื่องจากผมตัดไปหลาย part แล้วรู้สึกว่าคุณคุณจะรำคาญใช่ไหมโอเค ก็สำหรับ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเค subscribe และแชร์ครับ ขอบคุณครับ bye ฮะ